ครับวันนี้แม่ไปนามานะครับอันนี้เป็น ปลาที่อยู่ในนาเราเนาะแม่เนาะ มีปลาช่อน ปลาหมอ ไอ ปลาขาวๆนี่ปลาอะไรนะแม่
ปลาตะเพียนปลาสร้อย
อืม แล้วนี่มีเมนูทูเด็ดไอ นูทีเด็ด มีปลาซิว นะครับมีปลาซิว ดูปลา มีกุ้งฝอยด้วยครับท่านผู้ชม แล้วก็นู่นก็ใบแมงลักนะครับเดี๋ยวแม่จะทำ ก็เรียกว่า หมกหมกหม้อนะแม่เนาะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ปลูกเองนะครับ พอดีที่นาน้ำแห้งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแกงที่แม่โขลกไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ซื้อจากบ้านใครนะแม่ที่เขา
น้องช้า
น้องชาที่เขา ทำเครื่องแกงขายนะครับ นี่ก็จะคนๆว่ะ ตามใจชอบเนาะ มีผงนัว เกลือแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า เราต้องชิมก่อนนะ นี่ป่ะเริ่มหอมแล้วเนี่ย นี่ท่านผู้ชม นี่ ใส่ใบแมงลัก ใส่ไปเลยครับนี่สดๆจากนาครับท่านผู้ชม อืมสุดยอดนะ โปะข้างล่างโปะข้างบน หอมเลย อืม นี่ครับกับข้าวมื้อนี้ของเรา ที่เขาบอกว่าในน้ำ มีปลาในนามีข้าวก็ นี่แหละครับ ของคน เฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับที่สุขภาพแข็งแรงกัน ก็สดๆจากนานะครับ
สุกแล้วปลาอัน
อืม ต้องให้อันนี้มันนั่นก่อนไหมแม่ เดี๋ยวให้แม่ทำนะครับ นี่ อันนี้หมกหม้อใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
นี่ หอมเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใส่ใบตองแล้วแม่ ใช่ไหมมันก็จะหอมอีกแบบเนาะเวลาเราไปไล่ไปนา อย่างเงี้ยแล้วก็ ก่อไฟขึ้นนะครับ โอ้ ได้ครับเนี่ยเนี่ย
ไม่สุกแล้วนะ ผมเริ่มได้ละ
อืมเนี่ย นี่ครับสุดยอดอาหาร